ทำนายดวง สิบสอง นักษัตรรายเดือน ในแบบโหราศาสตร์จีนโบราณ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือน กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับบุคคลที่เกิดในปีมะเมีย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงจีนโบราณ เป็นโหราศาสตร์จีนที่ทำนายดวง สิบสอง นักษัตร ประกอบไปด้วยนักษัตรชวด ฉลู ขาล เถาะ เรื่อยเป็นจนถึงปีวอก ระกา จอกุลครับ ใครเกิดปีไหนก็เลือกดูกันได้เลยครับ และสำหรับเดือนนี้กุมภาพันธ์ มีวันสำคัญคือวันตรุษจีน หรือวันขึ้นปีใหม่ของจีน ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ ชาวจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีน จะประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษ ทำความสะอาดบ้าน แจกอั่งเปา และพาครอบครัวไปท่องเที่ยว ถือเป็นวันครอบครัวที่สำคัญอีกวันหนึ่งครับ และเดือนนี้ก็มีเพียง ยี่สิบแปด วันเท่านั้น ยิ่งจะทำให้รู้สึกว่าเดือนนี้ผ่านไปเร็วมาก ใครที่วางแผนจะทำอะไรในเดือนนี้ ให้จัดตารางให้ดีๆครับ เพราะมีเวลาน้อย เดี๋ยวจะทำไม่ทัน เดือนนี้คำทำนายยังเป็นหัวข้อหลักๆ เหมือนเช่นเดิมครับ แต่จะเพิ่มเติมเนื้อหาเกี่ยวกับแนวทางดำเนินชีวิตของแต่ละปีนักษัตรเพิ่มเข้ามาครับ แต่จะไม่ได้ฟันธงอนาคต แต่จะแนะนำแนวทางให้คุณได้เลือกเส้นทางด้วยตัวเอง เพราะไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราเองครับ หมอดูทำหน้าที่เพียงแนะนำ เสนอแนวทางดีๆ ให้คุณได้เลือกเท่านั้น สุดท้ายแล้ว คุณก็ต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูดวงรายเดือนประจำเดือนนี้กันเลยครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะเมีย ต้องกลับมายืนให้มั่นในจุดยืนของตัวเองครับ ตามหลักโหราศาสตร์จีน ปีมะเมียเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความขยัน ความกระตือรือร้น และความสามารถในการแบกรับภาระได้มากกว่าคนทั่วไป เดือนนี้พลังดังกล่าวจะถูกดึงออกมาใช้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะในเรื่องงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ และเป้าหมายระยะยาวของชีวิตครับ ภาพรวมเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่เบาสบาย หรือปล่อยตัวตามอารมณ์ได้มากนัก หลายคนจะรู้สึกว่ามีภาระเพิ่มขึ้น ต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญ หรือถูกคาดหวังจากคนรอบข้างมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับ นี่ไม่ใช่ภาระที่ไร้ค่า แต่เป็นช่วงเวลาที่ช่วยหล่อหลอมความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณในอนาคตครับ คนเกิดปีมะเมียอาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อบ้างเป็นระยะ แต่ลึกๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ มีความหมายกับอนาคต เดือนนี้ไม่ใช่เวลาของการเปลี่ยนเส้นทางแบบฉับพลันครับ แต่เป็นเวลาของการยืนยันกับตัวตนว่า คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ หากคุณกล้ายอมรับความจริง และเคารพกับการตัดสินใจของคุณที่ผ่านมา เดือนนี้จะกลายเป็นจุดสำคัญที่ช่วยให้คุณมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นครับ ถ้ามองในด้านการทำงาน เดือนนี้อยู่ในเกณฑ์งานหนัก มีความรับผิดชอบสูง แต่ก็เต็มไปด้วยคุณค่าครับ คุณอาจต้องรับบทบาทที่จริงจังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดูแลงานหลัก งานเสริม หรือการเป็นที่พึ่งของเพื่อนร่วมงาน งานหลายอย่างอาจจะต้องอาศัยความอดทน ความสม่ำเสมอ การทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นลักษณะที่คนเกิดปีมะเมียทำได้ดีโดยธรรมชาติครับ สำหรับคนทำงานประจำ เดือนนี้อาจจะมีงานที่ต้องตัดสินใจแทนผู้อื่น หรือรับผิดชอบผลลัพธ์ในภาพรวมมากขึ้น บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าแบกรับภาระมากกว่าที่ควร แต่สิ่งเหล่านี้กำลังสร้างเครดิตและความน่าเชื่อถือให้กับคุณในระยะยาวครับ สิ่งที่ควรระวังคือ การทำงานเกินกำลัง โดยไม่ขอความช่วยเหลือ ควรแบ่งเบาภาระ จัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน เพื่อป้องกันความเหนื่อยล้าสะสมครับ และสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าอาชีพอิสระ เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนระยะยาว การจัดโครงสร้างงาน การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน มากกว่าการลุยแบบรวดเร็ว คุณอาจต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจที่ส่งผลในอนาคต การคิดอย่างรอบคอบ และยึดหลักความมั่นคง จะให้ผลดีกว่าการรีบเร่งทำทุกอย่างให้เสร็จในเวลาอันสั้น โดยรวมแล้วการงานเดือนนี้อาจจะไม่เบา แต่เป็นงานที่มีผลต่ออนาคต หากคุณทำด้วยความตั้งใจและไม่ท้อถอย จะเริ่มเห็นทิศทางที่มั่นคงมากขึ้นในช่วงเดือนต่อๆไปครับ ส่วนด้านการเงินเดือนนี้อยู่ในลักษณะได้มาจากความรับผิดชอบโดยตรง รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานหนัก ความขยัน และการรับบทบาทที่คนอื่นอาจไม่อยากรับ จึงเป็นเงินที่ได้มาอย่างมีที่มาที่ไป และมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ รายจ่ายเดือนนี้ยังมีแนวโน้มสูง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ ความรับผิดชอบ ครอบครัว หรือการลงทุนเพื่ออนาคต บางคนอาจรู้สึกว่าเงินผ่านมือเร็ว แต่ส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญคือการวางแผนและจัดสรรเงินอย่างมีวินัยครับ เดือนนี้ไม่เหมาะกับการใช้เงินตามอารมณ์ หรือความอยากส่วนตัวมากเกินไป หากคิดจะลงทุน ควรเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวครับ และไม่กระทบกับสภาพคล่องในชีวิตประจำวันด้วย การเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ แม้จำนวนไม่มาก จะช่วยเสริมความมั่นใจและความมั่นคง โดยภาพรวมการเงินอาจไม่ได้หวือหวา แต่เป็นเงินที่สร้างความมั่นคง หากคุณจัดการอย่างมีระบบ จะช่วยให้ฐานะการเงินมั่นคงต่อไปได้อีกนานครับ ส่วนทางด้านความรักในเดือนกุมภาพันธ์ จะมีลักษณะจริงจังและผูกพันกับความรับผิดชอบ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์จะเน้นไปที่การดูแลกันในชีวิตจริงมากกว่าคำพูดหวานๆ บางคู่ต้องร่วมกันรับภาระเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือแผนชีวิตในระยะยาว ซึ่งอาจทำให้บรรยากาศดูเคร่งเครียดบ้าง สิ่งที่ควรระวังคือการทุ่มเทให้หน้าที่การงานมากเกินไป จนละเลยความรู้สึกของคู่รัก แม้คุณจะทำทุกอย่างเพื่อความมั่นคง แต่ความสัมพันธ์ก็ยังต้องการการสื่อสารและความใส่ใจซึ่งกันและกัน การแบ่งเวลาให้กันจะช่วยประคับประคองความรักให้เดินต่อไปได้อย่างราบรื่นครับ และสำหรับคนโสด เดือนนี้อาจยังไม่ใช่ช่วงของความรักหวือหวา แต่มีโอกาสพบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน ความสัมพันธ์จะเริ่มจากการทำงานหรือการช่วยเหลือกันมาก่อน หากคุณเปิดใจไม่เร่งรีบ ความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้นได้ครับ โดยภาพรวมดวงความรักแล้ว เดือนนี้อาจจะไม่หวานมาก แต่เป็นความรักที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ และการประคับประคองให้ความรักยืนนานมากขึ้นครับ ส่วนด้านสุขภาพ เดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีครับ แต่ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักและความเครียดสะสม คนปีมะเมียมักอดทนและฝืนร่างกายเก่ง หากไม่ดูแลตัวเอง อาจเกิดอาการอ่อนล้า ปวดกล้ามเนื้อ หลัง ไหล่ หรือปัญหาการนอนไม่หลับ ควรจัดตารางชีวิตใหม่ให้มีเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริงครับ ไม่ใช่แค่หยุดงาน แต่ยังคิดเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยฟื้นฟูพลังได้ดีครับ ด้านสุขภาพใจ ควรระบายความกดดันออกมาบ้าง ไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ หรือการให้เวลากับตัวเองได้พัก จะช่วยให้คุณกลับมามีพลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้นครับ ส่วนคำแนะนำประจำเดือน เดือนนี้คุณอาจต้องทำหน้าที่หนักกว่าปกติ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังสร้างฐานชีวิตที่มั่นคงให้คุณในระยะยาวครับ อย่าดูถูกความพยายามของตัวเอง แม้ผลลัพธ์จะยังไม่ปรากฏชัดเจนก็ตาม ความสม่ำเสมอและความตั้งใจ จะค่อยๆแสดงผลในเวลาอันใกล้นี้ครับ ในขณะเดียวกัน อย่าลืมว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการฝืนตลอดเวลา แต่คือการรู้จักพัก รู้จักขอความช่วยเหลือ และรู้จักให้กำลังใจตัวเอง ขอให้คนปีมะเมียใช้เดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงเวลาของการยืนยันเป้าหมาย เดินหน้าต่อด้วยความเชื่อมั่น ว่าทุกก้าวที่คุณทำอยู่ กำลังพาคุณและครอบครัวเข้าใกล้ชีวิตที่มั่นคง และมีคุณค่ามากขึ้นอย่างแน่นอนครับ